ก็ตายองนะครับผม ก็มาพูดเรื่องประสบการณ์แล้วกันที่เป็น OIC แล้วกันนะพี่เนาะจริงๆก็รู้สึกแบบว่าก็ยังเหมือนแบบว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าว่าเราได้เป็น OIC แล้วหรอเพราะว่า ฝันหรือเปล่าวะมันเร็วไปวะหรือเปล่าวะเพราะว่า จำได้ปีที่แล้วยังเป็น SD อยู่เลยยังเป็น SD ยังแบบอยู่กับพี่ยุ้ยอยู่เลย ก็คือจริงๆอ่ะถามว่าต้าเก่งไหมตั้งแต่วันแรกที่ต้าเข้ามานะร่วมงานกับคุณโอแล้วก็ LT6 ต้าไม่ได้เก่งนะครับแต่ว่าต้าคิดว่าหนึ่งแหละแต่ก่อนต้าทำงานโรงงานมาแล้วทีนี้ทำเต็มที่30วันเลยเราได้แค่18,000ถึง20,000คือเหนื่อยเต็มที่เลยแบบแทบอ้วกอ่ะแต่ได้แค่นั้นแต่เราคิดว่าเอ้ยเรามาทำงานขายถ้าเราทำเต็มที่แบบนั้นอ่ะมันก็มีโอกาสที่จะได้รายได้มากกว่านั้น ถามว่าวันแรกทำเป็นไหมไม่รู้อ่ะเรียกลูกค้ามาให้พี่นุ่นพี่โอคุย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 10วันแรกก็ได้อยู่ประมาณ3บิลแต่ว่าเรามีความมั่นใจว่าเฮ้ย เราไม่เก่งนะคือถ้าสมมุติว่าหลายคนบอกว่าเฮ้ยกูเข้ามาทำงานที่นี่นะกูไม่มีต้นทุนเลยต้าก็ไม่ได้มีต้นทุนถามพี่ฝนดูก็ได้วันแรก present ไม่ได้เลย present การขายหรืออะไรเงี้ยพี่ฝนด่าโอ้โห present อย่างนี้คุยไม่รู้เรื่องอย่างนั้นอย่างนี้แต่สิ่งที่ตั้มมีก็คือหนึ่งแหละ ตั้มไม่แบบว่าเอาคำพูดที่คนอื่นไปว่าให้เราเนี่ยเอากลับไปหน่อยแต่กลับไปเปลี่ยนแปลงอ่ะเขาว่าให้เราอย่างนี้เราไปเปลี่ยนแปลงอย่างนี้นะแล้วก็ฝึกประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยอยากบอกทุกคนเพราะว่ามันมีช่วงเวลานะครับปีที่แล้วนะก็คือมันเป็นช่วงที่รุ่งแล้วก็ร่วงที่สุด มีช่วงหนึ่งที่ตายอดตกก็คือยอดตกแบบโอ้โหเดือนหนึ่งได้3บิลคือตกมากๆเลยเพราะว่าปกติตาก็เป็นถึงแม้อาจจะไม่ได้ที่1เนาะของบริษัทตาก็ได้ประมาณที่4ที่4ที่5ตลอดคือเป็น top sales ของบริษัทตลอดแล้วจุดนั้นอ่ะหลายคนอาจจะเคยเจอ ก็คือทำไม มันถึงยอดตกไม่ใช่เราทำไม่เก่งนะแต่เรากระทืบตัวเอง เราคิดลบกับตัวเองว่าเราทำไม่ได้เราไม่เก่งอย่างนั้นอย่างนี้มันก็เลยทำให้เวลาเราไปทำแล้วเราไม่มั่นใจในตัวเองแล้วทำให้เราขายไม่ได้ แล้วทีนี้พี่ฝนก็เลยบอกเอ้ยลองไปเปลี่ยนประสบการณ์ดูไปอยู่กับพี่ยุ้ย ก็ถือว่าเราก็มีทัศนคติแบบใหม่ๆก็คือ พี่ยุ้ยก็จะมีมุมมองที่แบบว่าเขาจะสอนให้เราทำเอง กับการเป็นผู้นำ คิดแบบผู้นำยังเขาคิดยังไงหรือว่าทำยังไงหลายๆอย่าง เราก็บุกเองลุยเองอะไรเงี้ยเราก็พยายามแบบว่าซึมซับ อย่างอยู่กับคุณบีดอย่างเงี้ยถามว่าเอาตรงๆนะ ถ้าเทียบกับความเก่งผมสู้เขาไม่ได้หรอกแต่สิ่งที่ผมคิดในใจคือ ผมต้องมีเวลาทำงานเยอะกว่าเขา ถ้าสมมุติว่าปกติเนี่ย กินข้าวปุ๊บพี่ยุ้ยน่าจะเคยเห็นปุ๊บกินเสร็จปุ๊บพี่ยองไปไหนวะมาเรียกลูกค้าต่อเพื่อเราต้องทำได้เยอะกว่าเขา เพราะว่าเราไม่เก่งเราเน้นปริมาณเราต้องทำเยอะๆ เคยมีครั้งหนึ่งอ่ะคืออยู่กับพี่ยุ้ยสองคนวันนั้น ได้ลูกค้า8 คน แล้วมีบัตรเครดิตทุกคนเลยแล้วพี่ยุ้ยบอกว่าเฮ้ยยองเป็นไปไม่ได้หรอทำไมมันขายไม่ได้เลยคุยกับพี่ยุ้ยไม่เป็นไรพี่ move on ให้เร็วสู้ต่อวันนั้นเปิดไป10เปิดแต่ขายไม่ได้นะ แต่ในความคิดของตาคือ ไม่เป็นไร พรุ่งนี้กูเอาใหม่พรุ่งนี้มาแต่เช้าปุ๊บเรียกมาปุ๊บแคสเลย คือเราอะ ทำเต็มที่ในทุกๆวัน ถ้าวันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ก็เอาใหม่ ถามว่าประสบการณ์ในแบบว่าทำไมเราถึงมาได้จุดนี้จริงๆก็ต้องขอบคุณพี่ฝนด้วยนะครับ คือหนึ่งแหละ ทั้งเรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องงานมีอะไรผมก็จะคุยกับพี่ฝน เพราะว่า ผมแค่แบบว่าถ้าพี่ฝนบอกปุ๊บอย่างเงี้ยผมก็แค่ทำผมไม่ได้คิดอะไรเยอะไง สมมติว่า เรื่องบอกว่าเอ้ยเราเป็นผู้ชายเนาะชายโสดมันก็ต้องมีเรื่องความรักอยู่แล้วเรื่องความรักมันก็มีบ้าง ร้องไห้ฟูมฟายกับผู้หญิงอะไรเงี้ย มันก็มีบ้าง แต่พี่ฝนตอนนั้นน่ะก็พี่ฝนบอกว่าเฮ้ยมึงทำไมไม่ลองรักตัวเองดู รักตัวเองแล้วก็มาโฟกัสงานเราก็กลับมาจากตรงนั้น พอกลับมาจากตรงนั้นก็โฟกัสงานยอดเด้งยอดตอนนั้นอยู่กับพี่ยุ้ย พี่ฝนก็ได้มีโอกาสให้เราเป็น MT ก็ หนึ่งแหละก็คือเราก็ฟังพี่ฝนก็คือพี่ตอนนั้นอ่ะคือพี่ฝนบอกว่า ใช่ก็คือ <laughs> ใช่ คือเอาง่ายๆคือ วันนั้นจะไปฉีดวัคซีนพอดี พี่ฝนก็เลยบอกว่าถ้าสมมุติว่า ฉีดวัคซีนเสร็จเนี่ยไปช่วยน้องอ้ำ ถามว่าเฮ้ยใจหนึ่งเราก็ อยาก เราอยากไปช่วยน้องแต่ว่าใจหนึ่งเฮ้ยหรือเราจะไปไม่ผ่านวะ แต่สิ่งแรกที่ตาคิดคือเราคิดว่าเอ้ยเราทำตามที่เขาแนะนำดีกว่าเราก็ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วก็ไปลำปาง แต่ถามว่าก็คือเอาง่ายๆก็อยู่กับคุณโอเนี่ยเราได้ประสบการณ์คือเราได้ประสบการณ์เรียนรู้ใหม่ๆเนาะเรียนรู้ใหม่ๆแล้วก็การเป็น top sales ก็ทำยังไงถึงได้รายได้ส่วนกับอยู่กับพี่ยุ้ยเนี่ยได้ทัศนคติความเป็นผู้นำ ว่าเราจะโตยังไงพี่ยุ้ยไม่ได้สอนให้เราเป็นนักขาย แต่พี่ยุ้ยจะสอนให้เราเป็นผู้นำนะมันก็จะแตกต่างกันแล้วก็ถ้าอยู่กับน้องอ้ำไปอยู่กับอ้ำอย่างเงี้ยเอาง่ายๆเลย คือมันสอนให้เราว่าเฮ้ย เราเป็นพี่ใหญ่นะคือเรามีประสบการณ์มาจากหลายทีม เราจะเด็กไม่ได้หนึ่งแหละก็คืออยู่กับอ้ำความรับผิดชอบมันต้องเยอะเพราะว่าเราโตกว่าเขาเราต้องช่วย support ให้เยอะที่สุด ก็ถือว่าได้หลาย ๆ อย่างคือ จากอ้ำเราก็ได้ความรับผิดชอบมากขึ้นจากที่เราอาจจะไม่ได้มีเยอะเราก็ต้องแบบว่าเฮ้ยใส่ใจมากขึ้นนะ ลงรายละเอียดมากขึ้นอย่างเงี้ย จริง ๆ อ่ะเราต้องขอบคุณ OIC ทุกคนนะครับ ที่ให้โอกาสนะที่ได้เรียนรู้ที่จะโตขึ้นมาข้างหน้า นะครับ แล้วก็ วันสุดท้ายที่ ออกจากมันก็บางทีอ่ะผมจะเป็นอย่างนี้ทุกคนนะคือเวลาผมอยู่กับใครผมจะผูกพันอย่างอยู่กับคุณโอผมก็จะผูกพันนะเวลาไปเฮ้ยมันก็รู้สึก แป้วๆนะอยู่กับพี่ยุ้ยอ่ะ6 เดือนก็ผูกพันอยู่กับอ้ำ4 เดือนก็ผูกพันอ่ะมันก็จะแป้วๆใจนิดนึงว่าเฮ้ยเราต้องไปเหรอวะแต่พี่ฝนบอกเอ้ยไปช่วย LT3 หน่อย ก็โอเค เพราะว่าผมว่าถ้าสมมติว่าพี่ฝนบอกให้ไปเราก็ไปเพราะหน้าที่เราไงแล้วทีนี้ก็พูดกับอ้ำอ้ำเราอาจจะไม่ได้ร่วมงานกันอีกนั้นนะ ทำได้อยู่ใช่ไหมพี่ว่าพี่จะไปเป็น OIC LT3 พี่พูดแค่คำนี้คือพี่มีความมั่นใจว่าพี่ทำได้ พี่ไม่รู้หรอกว่า วันข้างหน้าเป็นยังไง แต่ว่าพี่โอเค แต่ตอนที่ไปช่วย LT3 ก็คือเรากะจะลาพักร้อนพอดี กะจะลาพักร้อนก็คือวันที่ 5 จะลาพักร้อนก็อาจจะมีเกิดเหตุที่ไม่คาดคิดพอดีก็คือเราก็เลยแบบ อ่ะถ้าสมมุติว่าเราก็ตัดสินใจ อันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณยายกับคุณมอสด้วยนะครับ เพราะว่าจริงๆอ่ะ คือเราตัดสินใจที่แบบว่าเฮ้ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราก็คิดคำพูดของพี่ฝนบอกมาว่า ถ้าเราจะเป็นผู้นำอ่ะเราต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าถูกใจ กลับบ้านอ่ะกลับตอนไหนก็ได้ ลาพักร้อนลาตอนไหนก็ได้ แต่โอกาสที่จะมาขึ้นเป็น OIC มันไม่ได้มีโอกาสง่ายๆ เพราะว่าพี่ฝนเคยเตือนบอกว่า โอกาสมันมาตอนที่เราไม่พร้อมหรอก คือตอนนั้นผมก็ไม่พร้อมหรอกผมจะกลับบ้านแล้ว ผมก็พอมีเงินสักก้อนหนึ่งจะกลับไปหาแม่อย่างเงี้ย แต่ว่าเฮ้ยมันมีโอกาสแล้วนะ เราต้องสู้แล้วก็คุยกัน3 คนอ่ะเฮ้ยสู้ด้วยกันนะเว้ย สู้ด้วยกันลุยด้วยกัน กว่าจะแบบว่าฝ่าฟันมา ก็ต้องขอบคุณทีมงานทุกคน แล้วก็ถ้าอยู่ที่ชลบุรีก็มีน้องมิ้วมาเสริมอะไรเงี้ย ก็ถือว่าช่วยกันได้เยอะ จริงๆอ่ะคำว่าทีมมันทำคนเดียวไม่ได้หรอก ผมขายให้ผมขายคนเดียว800,000มันก็เป็นไปไม่ได้ ผมเคยลองแล้ว <laughs> ถ้าอย่างเยอะสุดที่ทำได้ก็ประมาณ 5-6 แสนเท่านั้นแหละนะแต่ว่าจริงๆก็ต้องประมาณนี้แหละ คืออยากให้ทุกคนมีไฟทำได้ แต่ยังทำได้เลยทำไมคนอื่นจะทำไม่ได้ถือว่าแต่ไม่ได้เก่งอะไรนะประมาณนั้นแหละ คือเราแค่มีความมุ่งมั่นความขยันแล้วก็ต่อเนื่อง ประมาณนี้ครับผม